คุณจะรวยมาจากเรื่องใดนะคะ อาจารย์มีหมายเลขให้คุณเลือก 5 หมายเลขค่ะ ให้คุณเลือกไว้ในใจนะคะ อาจารย์จะนับ1ถึง10 พอคุณตัดสินใจเลือกได้แล้วอาจารย์จะเปิดเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เปิดเลยนะคะ เลือกเลย อาจารย์จะเปิดแล้วนะคะ หมายเลข1นะคะ คุณจะรวยจาก ไพ่10ถ้วยหัวตั้งนะคะ รวยเพราะคนรักนะคะ มีสามีมีภรรยาที่รวย มีหุ้นส่วนที่รวย คู่ชีวิตที่ดี ชักนำพาให้คุณร่ำรวยประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ เบอร์2นะคะ ไพ่เดทหัวกลับค่ะ รวยจากเรื่องความเป็นความตาย เช่นคุณเป็นแพทย์พยาบาลเภสัชกรทำงานในโรงพยาบาลหรือเป็นหมอดูนักโหราศาสตร์ ดูดวงคนที่เจ็บป่วยหรือว่ามีความเครียดนะคะ เป็นนักจิตวิทยาหรือว่าได้เงินจากมรดกจากประกันชีวิตก็ได้นะคะ หมายเลข3ค่ะ ไพ่10ดาบหัวกลับค่ะ รวยจากอุปสรรคปัญหานะคะ เป็นอาชีพที่ต้องไปแก้ไขปัญหาชีวิตให้คนไปช่วยคน เป็นกู้ภัย เป็นมูลนิธิ เป็นอะไรที่ไปช่วยคนที่เดือดร้อนมากๆนะคะ หรือเป็นวิศวกรทำงานก่อสร้างที่แบบว่าเข้าไปลุยไซต์งานที่หนักและเหนื่อยค่ะ แก้ปัญหาชีวิตเก่งทำให้คุณรวยนะคะ หมายเลข4ค่ะ คุณจะรวยจาก อัศวินถือถ้วยหัวตั้งค่ะ รวยจากคนรักนะคะ มีคนรักคุณมากมายเลย มีคนมารุมจีบมากมายเลย แล้วเขามาเปย์ให้คุณค่ะ รวยจากสายเปย์ที่ร่ำรวย แล้วก็หน้าตาดีด้วยนะคะ เป็นคนรักที่ดีด้วย รวยจากแฟนจากสายเปย์หรือจากลูกค้าที่มาใช้สินค้าและบริการของคุณด้วยความที่เขาแบบว่าหลงรักตัวคุณนะคะ หมายเลข5นะคะ คุณจะรวยจาก1ถ้วยหัวตั้งค่ะ รวยจากมีคนมาชอบหรือว่าแบบมีแฟนคลับ มีเด็กๆ หรือว่า เริ่มอะไรใหม่ๆ หรืองานเกี่ยวกับโรงแรม งานเกี่ยวกับร้านอาหารงานบริการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนก็มีโอกาสรวยได้หมดนะคะในชีวิตของคนเรามันจะมีคีย์มีกุญแจบางอย่างที่จะไขไปว่าเราจะรวยจากอะไร เพียงแต่เราจะต้องหาคีย์นั้นให้เจอนะคะ ถ้าคุณคิดว่าพลังงานเหล่านี้จูนเข้ากับคุณได้ คุณรับได้ และคุณจะร่ำรวยขึ้นมาจากเรื่องเหล่านี้จริง ๆนะคะ ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายค่ะ ถ้ากดใจกดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ กดแชร์ให้อาจารย์เนี่ย อาจารย์จะขอบพระคุณอย่างมากค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย ทุกภพทุกชาติไปเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ